นับถอยหลังละอีกไม่กี่ปีนะเวลามันผ่านไปเร็วนะชีวิตความเป็นนักศึกษาของโยมเนี่ยนิดเดียว ทำงานอีกนิดเดียวเดี๋ยวหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้ผ่านโลกมาไม่นานเนี่ยมองอนาคตกันทั้งนั้นนะเดี๋ยวจะจบไปทำโน่นทำนี่อะไรต่ออะไรฝัน เผลอๆตายก่อน ไม่ได้ทำตามความฝันด้วยซ้ำ แล้วความตายเนี่ยมันรอเราแก่ไหม แก่แล้วถึงค่อยตายนะเด็กก็ตายได้ทารกเกิดมาก็ตายได้วัยรุ่นก็ตายได้เรียนไม่จบก็ตายได้ เราเนี่ยประมาทต่อความตายไม่ได้เลยยังประมาทเอ้ยยังหนุ่มอยู่นะสบายสบายไม่มีอะไร แล้วตายแล้วไปไหนพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เนี่ยมนุษย์ทั่วโลกธาตุเนี่ยด้วยพุทธจักขุของพระองค์เนี่ยตายแล้วลงสามคติข้างล่างเกือบหมดเลย นี่เป็นความจริงที่อาตมาเชื่อว่าคนที่ไม่เคยศึกษาพุทธวจนะไม่เคยฟังคำพระศาสดาข้อมูล สองพัน กว่าปีเนี่ยโยมไม่เคยทราบแน่นอนพระองค์เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาเนี่ยท่านสามสาวกว่า ดินที่ติดปลายเล็บเนี่ยกับดินในมหาปฐพีเนี่ยอันไหนมากกว่ากัน สาวกบอกว่าดินในมหาปฐพีมากกว่าพระผู้มีพระภาคบอกว่านี่คือลักษณะของการเปรียบเทียบว่ามากหรือน้อยน้อยคือดินปลายเล็บมากคือดินในมหาปฐพีทั้งโลก บอกว่าสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับมาเกิดในมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจุติแปลว่าตายตายจากมนุษย์ไปแล้วเนี่ยกลับไปเกิดในนรกมีมากกว่า ลงสามคติข้างล่างเท่ากับดินมหาปฐพี